สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมารีวิวรอกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรอกตีเหยื่อเบา ของค่าย FishBand ตัวนี้เป็น FishBand Clamber นะครับ เป็นรอกตีเหยื่อเบา spool ตื้น เราซื้อมาจาก LaZaDa แต่วันนี้ กลับบ้านมาดึกหน่อย แต่ว่าของมาส่งแล้ว นี่ สั่งมาจาก LaZaDa เรายังไม่ได้ แกะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูเลยว่า มัน เป็นยังไง คือแค่อยากรู้อยากลองเฉยๆว่าเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะอเดจีน บ้านเราเรียกอเดจีนเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นอเดจีนนี่ว่าอเดจีนตัวท็อปเนาะซื้อมาในราคา 2,920 บาท 2,920 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ไปใช้เดี๋ยวเราค่อยไปดูพรุ่งนี้ ละกัน เดี๋ยวเราจะมาแกะ ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ในราคานี้มันน่าจะโอเคเนาะเราคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแกะกัน ว่า จะโอเคไหมเดี๋ยวเราแกะดูนะครับ เป็นรอก ปั๊บ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะ ใบเสร็จ นี่ครับใบเสร็จ 2,920 บาทนี่ครับเรามีใบเสร็จให้ด้วย นี่ 2,920 บาท โอเคเดี๋ยวเรามาดู มีของแถมไหมไม่มีไม่เป็นไร FishBand Clamber ผมเล็งๆไว้แล้วครับว่าจะเอาไว้ตก งานกระสูบ ตกปลากระสูบอะไรเงี้ยใส่กับคัน UL ก็เลยอยากลองดูว่ามันจะโอเคไหม ว่าในราคาแค่นี้แต่เท่าที่เห็นหลายๆคนมาแล้วก็เท่าที่เคยจับรอก FishBand ตัว ไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัว PG 100หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นตัว100อะครับผมของน้าอาเป็น spool ตื้นนะครับผมตัวนี้อยู่ราคาประมาณสัก 1,900 เกือบ 2,000 ได้นะครับโดยประมาณเนาะรุ่นที่เขาออกมาแรกๆครับผมว่ามันตีดีมากตี smooth ดีมากเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็ จะมาดูสเปคก่อนนะครับ นี่ เป็นรอบ 6 รอบ 6.6.1 มีเบรกประมาณ 4.5 กิโล4.5 กิโล ลูกปืน9+1 ตลับ ลูกปืน9+1 นะครับถือว่าให้เยอะไหมเป็นผมเราถือว่าให้เยอะในราคาแค่นี้ 9+1 ตลับ อะไรนะเดี๋ยวดูอีกก่อน แต่ตัวนี้เป็นรอบหมุนขวารอบหมุนขวา นี่ครับหมุนขวา ตัวนี้ หมดละจุสายได้ มันเป็นหน้าตัด 1 1 0.116 มิลลิเมตรได้110 เมตร 0.225 ได้70 เมตร 0.235 มิลลิเมตรได้60 เมตร ตามขนาดสายแล้วกันเนาะ น้ำหนักอยู่ที่151 กรัมโดยประมาณเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวรอกเลยกัน ก็จะมีนี่เป็นตัวรอกนะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นรอกต้องมีอยู่แล้ว โอ้ในรอกราคานี้มีถุงใส่รอกให้ด้วย มันก็เป็น อเดจีนนะครับก็มี มีไดอะแกรม เป็นไดอะแกรม แล้วก็เท่าที่ดูน่าจะเป็นแบบใบประกันอะแต่ว่ามัน เป็นใบประกันของจีนอะ เนี่ย FishBand เป็น FishBand นะโอ้ยดอกหล่นถุงใส่รอก เป็นไดอะแกรมโอ้ไดอะแกรมทำมาสวยมากเลย ไดอะแกรมแบบ เหมือนทำรูปจริงมาเลย เดี๋ยว นี่ไดอะแกรมทำเป็นรูปจริงมาเลย นี่ เดี๋ยว ไม่สำคัญเพราะเราอ่านไม่ออก มันเป็นอเดจีนเป็นภาษาจีนครับ อ่านไม่ออกเดี๋ยวเรามาดู ตัวรอกกันดีกว่า เดี๋ยวไว้ก่อนโอเค โอเคนะครับโอ้รอกค่อนข้างเบาเลยครับ ถือว่าลื่น ในระดับหนึ่งเลย ลื่นในระดับหนึ่งเลย แน่น โอ้ลื่นมาก ลื่นมากนะครับเดี๋ยวปรับดูก่อนนะ นี่เขาปรับมาให้ยังไง นี่โอเคเราปรับเป็น0เดี๋ยวเรานะเช็คก่อน โคตรลื่น โอ้ รอกเบามากครับรอกเป็นรอกเบามาก เบามาก ค่อนข้างมีความรู้สึกเวลาจับตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่ากระชับมือ ตัวเล็กตัวเล็กใช้ได้ครับ151 กรัมครับนี่ครับแขนเป็นแขนคาร์บอนนะครับเบา เป็นแขนคาร์บอนแต่ถ้าสมมติว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมของมันมันจะเป็นอะไรนะ FishBand TW100 อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นตัวสีม่วงครับที่มีแขนแต่งมีลูกปืนมีหนอบอะไรให้มีแขนว่าตัวนั้นน้ำหนัก141 กรัม ตัวนั้นที่ผมดูตัวแรกเล็งไว้นะเล็งไว้จะเอาตัวนั้น แต่มาเห็นตัวใหม่ออกมาเราน่าคิดว่าตัวใหม่เนี่ยมันน่าจะโอเคกว่า มาดูกัน เนาะนี่ ก็เป็นปรับนวง ตัวนี้เป็นปรับหน่วงปกติครับ อันนี้มาดูก่อนว่ามันเป็นอะไร ปรับหน่วงเป็นอะไรเปิดยังไงเนี่ย เรายังไม่รู้วิธีเปิด เปิดไงครับผมโอเคเป็นวิธีเปิดแล้วดันขึ้นกดปุ๊บแล้วดันขึ้นโอเค มาดูก่อนว่ามันจะเป็น เม็ดลาหรือหน่วง ตัวนี้ เป็นหน่วงแม่เหล็ก เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ เป็นหน่วงแม่เหล็ก ดูลูกปืนเหมือนกับจะแห้งๆไม่ค่อยมีน้ำมันหน่อยนิดนึง spool นี้เป็น spool ตื้น spool แกนยาวนะครับ spool แกนยาว ขนาดก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ว่ากี่มิลเนาะเดี๋ยวดูคร่าวๆกันมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง โอ้โหตัว body เนี่ย body ค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับ โอ้โหรอกคือทำมาได้แบบ เท่าที่ผมดูนะผมถือว่าโอเคเลยนะครับ แบบคือแบบมันมีความรู้สึกว่าเวลาเราจับแล้วรู้สึกว่าทนนะครับผม ไม่เหมือนตัวแรกๆที่เขาทำมาที่เป็นอเดจินตัวแรกๆที่เป็น body เขาเรียกอะไรนะพลาสติกล่ะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตัวนี้แบบ ตัวนี้คือเขาปรับมาให้คงทนครับ body เนี่ยเขาเรียกอลูมิเนียมอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างที่มันเป็นเหล็กอ่ะคือทนนะครับเอาง่ายๆคือจับตัวนี้คือทน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเขาใช้อะไรมาทำ เรามาดูเรื่องความลื่นเนี่ยไม่ต้องถามหาเราลื่นอยู่แล้ว ลื่นแน่นอนตีอะเรื่องตีเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ครับ คลิกเสียง ปรับโอเคมีเสียงให้ ปรับคอน นี่มี ตรงปรับคอน spool มีเสียงนะครับมีเสียงเป็นล็อกกิ๊กกิ๊กกิ๊ก นี่ นี่ แต่ที่ไฮไลท์ของมันนะครับผมเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง ชอบเวลาปลาลากแล้วมีเสียงกิ๊กเสียงไงเอามาดูว่ามันจะมีกิ๊กเสียงไหมนี่ไงครับมีกิ๊กเสียงนะครับผมจับ spool นะครับ เนี่ยอันนี้คือปลาลากเหมือนกับว่าโอเคเหมือนปลาลากนะนี่เห็นไหม แต่ว่าเหมือนปลาลากเนี่ย นี่ครับมีคลิกเสียงปลาลากเนี่ยคือผมชอบตรงนี้ในราคาแค่นี้ให้มาเท่านี้ให้ลูกปืนมาขนาดนี้ ถือว่าสุดและเบามากผมว่าคือแบบ มันใช่นะครับ นี่เรามาดูรอบๆกัน นี่ spool ตื้นนะครับแต่ใส่จุสายได้น้อยนะครับก็ธรรมดาของรอก spool ตื้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมซื้อตัวใหม่คือมันเป็นสีแดง มันสวยครับมันเป็นดำแดง ตัวเก่ามันเป็นดำม่วงแต่ดำม่วงเขามีหนอบแต่งหนอบอะไรให้แล้วก็ราคาถูกตัวนั้นน่าจะประมาณ 2,450 มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ โดยประมาณเนาะแต่ตัวนี้ถือว่าลื่นเลยเดี๋ยว คร่าวๆเอาแค่นี้ก่อน แต่ผมคิดว่าในราคาแค่นี้เท่าที่ผมจับดูน่าจะคุ้มมากๆเลย น่าจะคุ้ม ในระดับหนึ่งนะครับเล่นแบบเล่นทนๆเลยครับสบายเลยครับ เล่นทนๆคือสบายเลยครับผม มาดูนะครับ ดูสปูลเดี๋ยวผมหมุนให้ดูไม่ถนัดหน่อย โอ้โห ถือว่าโอเคนะครับเขาใช้น้ำมันแบบอย่างหนืดหน่อยยังลื่นขนาดนี้แต่ถ้าเราใส่น้ำมันตัวดีๆหน่อยน่าจะแบบลื่นปิ๊ด ครับ นะ เบรกตัวนี้ 4.5 กิโลถือว่า เบรกให้มาค่อนข้างที่จะโอเคเลย สำหรับเล่นงานเบา 4.5 กิโล รอบ 6.6 ให้ลูกปืนมา9ตลับบวก1ลื่นมาก ลื่นมาก ตอนนี้น่าจะต้อง ไปใช้ดูในวันพรุ่งนี้เช้าตอนนี้ดึกแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันพรุ่งนี้ขึ้นทรงขึ้นสายใส่คัน แล้วไปเจอกันที่ใหม่โอเคครับไปกัน ครับ มาชมกันอีกครับผมตอนนี้เราจะ มา ประกบใส่กับรอกแล้วก็ขึ้นสายนะครับแล้วเราจะไปลองตีว่ามันตีดีขนาดไหนนะครับ เอามาดูครับคันที่เราใช้นะครับ เป็นคันจีนนะครับซื้อมาถูกๆนะครับซื้อมาประมาณรวมส่ง600กว่าบาท เวท15นะครับ เวท เราดูเวทก่อนนะครับ เวท15 1-5 เห็นไหมครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ 1-5 ตีเหยื่อตั้งแต่1กรัมถึง7กรัมนะครับเอาไปเล่นงานกระสูบนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองประกบใส่กันแล้วลองเอาไปใช้ดูนะครับว่าจะ ดีไหม คันก็คันจีนนะครับรอกก็รอกอเดจีน ประกบกัน เบาครับเบามาก สบายเลยครับเบามากๆเลย ไว้ไปเล่นงานกระสูบครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นสายครับสายเราใช้สาย YGK 0.8 นะครับ ขึ้นสายก่อนเป็นสายเก่าที่ผมใช้ในรอกสปินนะผมถอดไว้ เดี๋ยวเราขึ้นสาย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีสายหน้าไหมข้างใน
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นสายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ต่อสายหน้าแล้วเราลองไปเทสกันครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผมไปกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ตีดูระยะก่อนนะครับอันดับแรกก่อนจะลงไปหมาย ตีดูระยะก่อนว่า ระยะจะ ได้ไหม อันดับแรกเดี๋ยวขอปรับก่อนนะครับยังไม่ได้ปรับเลยตั้งแต่ขึ้นสาย ขอปรับก่อน อันนี้อยู่ที่เบอร์2นะครับเดี๋ยวเราขอ เอาตั้งแต่เอาสักกลางๆครับมันมี10เอาสักเบอร์5ก่อน เอาเบอร์5ก่อน แล้วเราจะตีด้วยเหยื่อกระดี สัก กระดีเช็คนะปอแล้วกัน 3.5 กรัมนะครับตัวนี้กระดีตัวนี้ 3.5 กรัม เดี๋ยวเราจะลอง เทสดูก่อนนะครับว่าจะตีออกได้ระยะไหม โอเคปรับคอนสปูลได้ให้มี นิดหน่อย อีกสักนิดนึงโอเค เราลองดูนะครับจะตี ครั้งแรกที่หวดนะครับผม โอ้ smooth ดีครับไปไหนแล้วครับเหยื่อมองไม่เห็นครับ ถือว่าไกลใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย นี่แค่เบอร์5เองนะเนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้น่าจะซัดไปได้สักประมาณสักเท่าที่ดูน่าจะมี20 เมตรได้ครับ20 เมตรน่าจะได้เอา สายเหมือนไฟฟู่เดี๋ยวไล่สายแป๊บหนึ่ง ประมาณเห็นละเห็นจุดตกละจากตรงนี้ไปถึงนู้นน่าจะประมาณ20แบบ20 เมตรได้ครับ20 นิดๆอันนี้เบอร์5นะครับ เดี๋ยวครับเก็บดูก่อนครับเดี๋ยวเช็คระยะกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คระยะ อันนี้แค่3 กรัมนะครับเดี๋ยวเราปรับลงมาดูเลข4นะครับ ปรับ นี่ครับปรับมาเป็นเลข4ค่อยๆปรับทีระดับครับ โอ้ เลข4นี่ฟูแล้วครับ เลข4ฟูครับผม เดี๋ยวต้องไล่สายใหม่ตีสักครั้งหนึ่งดู สาย PE 0.8 นะครับ YGK อาจจะ กอยังไม่แน่น ต้องปรับ เดี๋ยวเราต้องปรับใหม่ก่อนนะครับ โอ้คอนเยอะถึงว่า ไข่สักนิดนึง โอเค เบอร์ 4เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราปรับคอนสปูลเข้าไปนิดหน่อย จุดตกตรงไหนอ๋อตรงนู้น พอๆกันกับเลข5ครับแต่ว่าจะคุมยากหน่อยนิดนึง คุมยากหน่อยนิดนึงครับ เหยื่อ 3.5 กรัมนะครับ 3.5 กรัม ยังไม่ถนัดด้วยเลยครับผม ขอสักพักหนึ่ง อ่ะเริ่มดีขึ้น20 25 เมตรได้ประมาณนี้ครับผม20 25 เมตรได้ครับ เพราะว่า กลางบ่อจากตรงนี้ไปประมาณ30 เมตรครับผม หมุนก็การหมุนก็นิ่มมือดีครับถือว่าใช้ได้เลยครับนิ่มมือดี ลองปรับเข้าไปอีก ต้องหาสมดุลของมันก่อน อ่ะฟูนะครับ ตียากหน่อย ผมว่าหน้าที่จะเบอร์5 ครึ่งกำลังดีครับ4 ครึ่งไม่ใช่5 ครึ่งนะครับปรับไปเลย ความนิ่มความ smooth ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย โอเคครับ smooth เริ่มตี smooth ละ โอเค มาแรกๆเราก็ต้องปรับลอกกับคันก่อนนะครับให้เข้ากันนะครับลอกคันสาย ได้ระยะอยู่นะครับผมว่า20บวกได้ครับ20บวกได้20บวกถ้าซัดดีๆอาจมี30อ่ะเต็มไม้ โอ้เกือบติดตะฝั่งนะครับ เกือบติดฝั่งครับ นี่ก็เท่าที่ดูน่าจะ30แล้วครับผม เดี๋ยวขยับมาอีกครับ โอ้ถ้าเหยื่อสัก 4-5 กรัมนี่ฉิวเลยนะครับเนี่ย อันนี้ 3.5 ครับเหยื่อ35 โอ้แน่นอนครับ30ยังไงก็มี30ครับ จากนี่ไปถึงนู่นมี30แน่นอน โอเคครับปรับน่าจะ ได้แล้วครับ ปรับน่าจะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าหมายนะครับจะเข้าหมายไปเทสว่าเวลามันโดนปลาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตรงนี้มันมีแต่ปลานิล มันจะกัดไหมล่ะ โอ้ หวดแรงๆก็ นั้นอยู่ สำหรับคนที่หวดแรงๆก็ปรับหน่วงให้ นั้นหน่อยนะครับผม อยู่ที่สัก4กับ5ผมว่ากำลังดีครับ อ่ะ5ปรับหน่วงที่5โอ้สมมุติเลยครับ5นี่ครับกำลังดีครับ5 20 25 25 เมตรมีแน่นอนครับ โดยประมาณนะครับเท่าที่ดูนะครับ25 เมตรมีแน่นอน เหยื่อ 3.5 กรัมนะครับ สบายใจได้ครับเรื่องแค่นี้ ถือว่าใช้ได้ครับในราคาที่เกือบ 3,000 นะครับ 3,000 มีทอนนะครับ สำหรับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในหมายครับผมว่าจะมีตัวกัดแล้ว ความตอนอัดปลาจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปในหมายครับ
ปลานีโม่หรือปลานินโม่ ปวดบอลน่ะสะออนป่ากระพงไว้นั่น ปวดปวดเอิ้นลูกป่า มีเงินหลายบัตรยูบอนั่นบ่เอิ้น
อุ้ย
มันลูกล่อหลายป่าเหล่นน้ำ ลูกล่อ
โดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้วครับโดนอะไรไม่รู้ครับ โดนแล้วครับ โอ้โดนเสียงครับโอ้โหโดนอะไรเนี่ย โดนอะไรครับ ลองมาลองคลิกเสียงนะครับลองอัดปลาดูนะครับลอก โดนปลาแล้วครับโอ้โหปลานิลเต็มปากครับ ใช่ครับ ทำ15นะครับโอ้โห
เป็นใหญ่
ปลานิลใหญ่ด้วยครับ ตักยังไงล่ะครับผมคันเล็กครับ โอ้โห เป็นโลน่าจะโลได้นะครับปลานิล โอ้เกาะกระบาลนะอา เกาะกระบาล ใช่ เอาขึ้นยังไงคราวนี้ <laughs> เวียด15ซะด้วย ที่ตักอยู่นู่นฝั่งนู่น เกาะกระบาล นะอาเอาไหมนี่ เอา <laughs> ตาตัวนั้นทางนู้นก็ติด
เอาไปเลยเอาไปเลย ป่าบ่อึด แต่ไส้ออกไปโลด
มาฉีดฟงใส่ผมไง เบิดแห้งกันนี่
ทอดกรอบๆอยู่
โอ้โห ตักยังไงอะคราวนี้ ยานตกน้ำ
ผมไง <laughs> ท้องหัว
เกาะหัวนะครับ
ลูกไปแล้วนะ
โอ้ยหลุดไปเนี่ย หลุดไปเนี่ยโอ้โหโลกว่าได้ครับผม
เอาดีดีดีเอาเห็นไหม
โลกว่าได้ครับผม ปลานิลครับเกาะหัวนะครับแค่อยากลง test นะครับ test อัดปลานะครับ โอเคครับ โอ้ไม่มีหลุดอะเข้าอย่างเงี้ย
มันโฉบอะนะ
มันน่าจะโฉบอะละ
เต็มปากเลยตัวที่หลุดเมื่อกี้
มีคีย์ไหมนะอาผมกลัวดีคอย โอเคครับ
ปลาใหญ่เลยเยอะมากเลย
ถ่ายรูปกันครับ ตัวแรกของรอก อย่าเพิ่งดิ้นนะ โอเคครับหลังจากที่เราได้ลองไปใช้ดูแล้วนะครับรอสำหรับ FishBand Clamber รอกตีเหยื่อเบานะครับของจีนนะครับเรียกว่าอเดจีนบวกกับคันจีนนะครับ เวท15นะครับวันนี้ ได้อัดปลานิล ตั้งใจที่จะตีเกาะอัด ดู action คันดู การดึงการอัดปลานั่นแหละครับผมว่าจะ smooth จะดีไหม เท่าที่ผมได้อัดมานะครับ ผมว่ารอกตัวนี้คุ้มมากๆสำหรับการลงทุนซื้อ มันแค่ 3,000 อ่ะ 3,000 มีทอนอ่ะรวมคันอ่ะ ตีทั้งชุดเนี่ย ประมาณ 3,500 ครับผม 3,500 ตีเหยื่อเบาครับเอาไว้เล่นงานกระสูบตกกระสูบนะครับ เอาไว้ตกกระสูบดีมากเลยครับมีกิ๊กเสียงครับมี feeling ในการปาลากนะครับ สนุกดีครับตีลื่นตีไกลตีดี ช่วงแรกๆอาจจะต้องปรับคุมมันหน่อยปรับหน่วงปรับเม็ดลามันหน่อยไม่ใช่เม็ดลาปรับหน่วงมันนะครับมันไม่มีเม็ดลามันเป็นหน่วงแม่เหล็ก ปรับหน่วงมันหน่อยปรับให้เข้ากับมือเราที่เราตีนะครับผมว่า คุ้มครับคุ้มสำหรับการลงทุนซื้อครับ ยังไงก็ฝากนะลองไปซื้อมาเล่นกันดูนะครับผมว่าโอเคเลย สำหรับตัวนี้นะครับ ฟังข้อดีไปแล้วข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็มีเช่นกันครับผมข้อเสียนี่คือข้อเสียนะครับคือ1ตัวอย่างเช่นตัวน้ำมันหรือจาระบีที่เขาใส่มาครับรู้สึกว่าจะเป็นเกรดที่ไม่ค่อยดีนะครับเวลาตัวเฟืองเวลาเรากอไปบางจังหวะนะครับมันจะมีเสียงเหมือนว่าฟอกฟอกแห้งๆอะครับผมแห้งๆที่มาเนาะเดี๋ยวลองเอาไปปรับเปลี่ยนแกะอาจจาระบีตัวใหม่แล้วก็หยอดน้ำมันตัวใหม่ดู ผมว่าน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะนะครับแต่โดยรวมแล้วครับถือว่าผ่านครับโอเคเลยครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้เราก็ไปกันก่อนครับบ๊ายบายไว้เจอกัน